ก่อนนะครับ เด็กๆนะฮะที่ถือถ้วยก่อนเลย นะครับนำด้วยถ้วยก่อนเดี๋ยวพี่เขาจับอ่ะของเราของเราแค่เรานางฟ้าเอาใส่กันก่อนได้นะเต้นรำกันไปก่อน อ่ะระบงกันหน่อยนะจ๊ะ
ก็จะเริ่มแห่วน ไปที่โบสถ์ครับพี่น้อง แห่อยู่ในวัดนี่แหละครับในพื้นที่ หน้าวัดครับพี่น้อง ก็จะวนตรงรอบเจดีย์นี่แหละครับ แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ครับพี่น้อง แล้วก็ไปวนในโบสถ์อีกครับเพื่อจะได้มีเวลาสนุกสนุกนานๆครับ
รำรำอะไรยามเฮ สนุกสนุกนักหนา